สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lert Farm วัวต้นน้ำ Beef Master สำหรับวันนี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกันกับวิถีชีวิตตามธรรมชาติของวัวกันค่ะ วัวเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม กินหญ้าเป็นอาหาร ดื่มน้ำตามแหล่งน้ำธรรมชาติ ทนกับสภาพสภาวะของอากาศได้ดี วัวมีผิวหนังที่มีความไวต่อการรู้สึก เห็นได้ชัด เวลาที่มีแมลงมาตอม วัวก็มีความรู้สึกสัมผัสได้ดี ก็จะทำการแกว่งหางไปมาเพื่อไล่แมลง วัวมีจมูกที่มีความไว และวัวก็จะชอบดม แล้วก็จะชอบเลีย ในการรับฟัง วัวมีหูที่สามารถกระดิกได้ สามารถรับฟังได้อย่างดี วัวมีสัมผัสการรับฟังที่ดี สามารถรับฟังได้ แม้แต่เสียงของค้างคาว หรือคลื่นของเครื่องอัลตราซาวด์ หรือเสียงของเครื่องรบกวนต่างๆ เช่นเครื่องจักรหรือเครื่องยนต์ ในการคาดเดาความลึกของบ่อของหลุม วัวไม่สามารถทำได้ดี จะต้องใช้เวลาสักระยะถึงจะกล้าก้าวเดินผ่านไปได้ ในเรื่องของการมองเห็น วัวไม่สามารถมองเห็นสีแดง วัวมองเห็นได้คือ สีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียว สีที่วัวเห็นแล้วรู้สึกดีคือ สีเขียว สีน้ำเงิน สำหรับสีเหลือง จะทำให้วัวรู้สึกตระหนกตกใจ เกร็ง กลัว ในส่วนของแสง วัวจะใช้เวลามากถึงห้าเท่าของคนในการปรับแสง ในเวลาที่อยู่ในที่แจ้ง ส่วนในที่มืด วัวสามารถมองเห็นได้ดีกว่าคน จากการที่วัวมีลักษณะหัวที่ยาวรี มีดวงตาที่กลมหลี สามารถทำให้วัวมองเห็นได้เกือบ สามร้อยหกสิบ องศา วัวจะมีจุดบอดที่มองไม่เห็นแค่ตรงช่วงสามเหลี่ยมบริเวณปลายจมูก แล้วก็ช่วงหลัง ด้านหลังช่วงก้น ที่วัวไม่สามารถมองเห็นได้ และถ้าหากวัวมีรู้สึกว่ามีอะไรมาอยู่ข้างหลัง วัวก็จะทำการเตะขาหลัง ซึ่งก็นับว่าอันตรายมาก สังเกตได้ว่าวัวจะเตะขาหลังเมื่อรู้สึกว่าถูกลุกลาน มิเช่นนั้นไม่ควรเข้าไปหาวัวด้านหลังเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้สำหรับการเลี้ยงวัวสายพันธุ์เนื้อในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ นิยมใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงค่ะ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นได้ว่าวัวในฝูง ก็มีลักษณะที่แตกต่างกันไปค่ะ สีแดงบ้าง สีอ่อนบ้าง แล้วแต่พ่อพันธุ์แล้วก็แม่พันธุ์ที่ผสมกันออกมาค่ะ อย่างตัวอย่างที่เห็นนะคะ พ่อพันธุ์แองกัสผสมกับแม่พันธุ์ซิมเมนตาล ลูกก็จะออกมาเป็นสีแดงค่ะ ทำให้มีสายพันธุ์แองกัสสีแดงเพิ่มขึ้นค่ะ จนไม่สามารถแยกแยะออกว่าสายพันธุ์ไหนเป็นสายพันธุ์ไหนค่ะ แล้วก็ยังมีพ่อพันธุ์ลิมูซีนที่ผสมกับแม่พันธุ์แล้ว ก็ทำให้ลูกออกมาเป็นสีแดง แตกต่างกันอยู่ที่ความเข้ม และก็ความสว่างของสี อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวของแม่พันธุ์ด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่ามีการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์กัน ไม่ว่าจะเป็นแองกัส ผสมกับซิมเมนตาล ได้ลูกออกมา ลูกไปผสมกับลิมูซีน หรือว่าสายพันธุ์ซิมเมนตาล ก็จะทำให้เกิดการพัฒนาสายพันธุ์เนื้อในคอกโดยเป็นไปตามระบบของธรรมชาติ และในการเลี้ยงแบบที่ใช้พ่อพันธุ์คุมฝูง จะมีการเปลี่ยนพ่อพันธุ์ ทุกๆ สองถึงสาม ปี เพื่อเป็นการป้องกัน สายเลือดชิด สำหรับคลิปนี้ ถูกใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Lert Farm ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ